อีก 400 เมตร ที่วงเวียน ตรงไปตามถนนหมายเลข 3272
รู้แล้วมันฉลาดเว้ย
มันจะช่วยเขียว น่ะเห็นไหม เห็นไหมช่วยเขียว
เน
เนเขียวนะ
เขียวมึงได้เนตัวใหม่แล้วเว้ย
เนี่ย
เขียว ดูหลังรถเนี่ย
เนเขียวนะ
เนตัวใหม่ ดึงเชือกแล้วอะ
กลัวไปในรถกลัวคุณเขาจะแบบคือประสงค์มาเกลียด
เขียวเขาบอกว่า เขาบอกว่าต่อไปนี้ก็จะไม่ตามท้ายอีกแล้วเขาบอกไม่เห็นท้ายสวย
มืออาชีพ มืออาชีพ มือพักมือไป เอามือมาดูที่เขียนว่าอาชีพเลย รถลากอยู่
เขามีอะไรกัน
เราข้างหน้าและข้างหลังนี่ด้านทำมายกนะนี่
เขาลุมดูอะไรกัน เขาลุ้นรางวัลที่หนึ่งเหรอ ดูดิ ดูดิ ลุ้นว่าแจ็คพอตจะออกคันไหน
ง่วง ไม่เคยกินแต่ร่วงมาเรียบร้อยเลยฮะ
รถแรง เราได้ไหม ไปไม่ถูกเลย ถือไปรถมันน้อย ไม่ มันไกลหรือเปล่า
สวัสดีค่ะ รวมคนนะคะทุกคน แดงพร้อมแล้วฮะ พร้อมเดินทาง ลาฟาเอลค่ะ แดงละลื่นนะคะ น้องเป๋ น้องเป๋
แล้วมันเป็นอะไรอ่ะ
แล้ว
กำลังเย็ดแต่มันตบผม
แต่ว่าเราผ่านบ่อน้ำมาเมื่อกี้ มันเหมือนกับพี่
ฉี่ก่อนฉี่ก่อน
แล้วชักสายวัดพื้นออกเหรอ
โอ้แต่ละ
พวกหนักไฟนะพี่ ฮะพวกหนักไฟนะโอ้โหนี่ก็หนักไฟ ไฟมันแก่แล้วเนี่ย
นี่นะคะ ก๊อกที่สองเข้ามาในป่าแล้วนะคะ พี่เอล พี่เอลตื่นเต้นตกใจดับ พี่เอล เพิ่งจะเข้ามาได้ครึ่งชั่วโมงนะคะทุกคน พี่เอลตกใจ
แต่ช่วงนี้เบียร์ไม่รู้ว่าพี่จับสาย
อะไรนะ
ไม่ทิ้งไม่ทิ้ง
อะไรนะ
รถมาด้วยนะผมอะ
ว่าอะไร
ดูดิจะให้ไปก่อน
ไปก่อนแล้วไง
เล็กกันลากง่าย
ไปก่อนแล้วไง
พี่ไปก่อนได้เปรียบ
ไปก่อนกลับก่อนว่า
ไปก่อนได้เปรียบ เนี่ยพี่นะงวดเดียวเนี่ย
เปิดรถมาเลย
ลองดูดิโอ้โหพี่ เชื่อน้องเพราะน้องไม่ได้เอารถมาเอาน้องเดียวหมด โอ้ใช่เนี่ยถ้าผมเอารถมา
รถแข่งไม่กล้าลงเอาไปก่อนเดี๋ยวเอาเชลกีมาก่อน
นี่
เกตตูดง่าย
บ้าโย อารมณ์ ไม่ได้ เข็นออกก่อนเข็นออกก่อน
เอาแล้ว ไปเราไปเอาไปเส้นนู้นกัน แล้ว คันเปิดหัวครับ ลงไปแล้วสบายสบาย ไปเลย โอ้
โอ้ย เฮ้ย เบาเบาถอย จี๊ดอ่ะ
แถวเนี้ยใครก็ได้
เอ๊ ลงไปไหมวะ
ใครก็ได้
ยังไม่เห็น
ใครก็ได้ช่วยเอาพวก
ติดเนินหลังเต่าแล้ว
ไปเลย
ถอยถอย
อยู่ไหนวะ
ขอนไม้
ถอยหักซ้าย หักซ้ายเลยพี่
ถอยซ้าย เอา
น่ารักเลย ออก
ไปเลยทางนั้นบุกไปได้เหมือนกัน
ฮึบ ใช่
เหม็นไม่ใช่คาร์ดละ
ไข่ย่างไก่ครับเนี่ยใครหิวอ่ะ เนี่ยข้างๆเนี่ย
ข้างหน้าก็ต้นไม้ต้นคนนี้เลย
วินเวิร์นแบบเบิร์ดเนี่ยสายพวกตรงนี้โดนป่ะเนี่ย
เราต้องลงในห้วยไงทีนี้ในห้วยก็มีลูกไม้เนี่ยเต็มเลยร้อนเกินไม่อยากเสี่ยงลงไปเลย
แตงว่าน้ำ
ครับเหรอ
ทำไมกลิ่นมันแปลก
กลิ่นมันไม่ใช่คาร์ดพี่นะ มันใส่ไฟอะ
ขยับขยับ
นี่ไงจุดใดไม่โดนอะไร
เดินหน้าไปก่อนเลย
คุณกดคัด
ทำไมไวยังอะ
วินแรกครับของทริปนี้
ทำไมไวจัง
ไวเร็วป่ะพี่นะไว
ก็ใช่ไง พังไวอะดิเล่นยังไงเนี่ย
กองเชียร์
แค่เนินเดียว
พี่นัท
ไปเลยไปเลย
ไม่ได้เดินหน้าครับ
เนี่ยรถใหญ่มันจะหนัก
ต้องมุดได้หมดเลยไหม
ถอยหลังได้อย่างเดียวเกียร์ ไม่ได้
เอา
โอ้ย
ไม้ไผ่ไม้ไผ่
ลึกลึก ต้องให้เน
172
มันตอไม้อะ